สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งหัวกระเจียว พันธุ์หัวกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งกันเนาะค่ะ ที่ของครัวจากบ้านสวนครัวมุมสบาย ที่ขุดมาขายโดยเฉพาะค่ะ ของเฮาสิรื้อออกมาจากสวนเลยเนาะค่ะ สิมีสภาพจั่งซี้นี่ นี่คือหัว หัวกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะคะ อันนี้เฮาขุดตั้งแต่เดือนกุมภา ขุดแต่เดือนกุมภามันเริ่มจะ คือ คือรากมันนี่จะแห้ง แต่มันไม่ตายเด้อค่ะ รากมันจะแห้ง น้ำหนักมันจะเบา ใครซื้อตอนนี้เนี่ยได้ ได้เยอะจะได้เยอะมาก หนึ่งกิโล น้ำหนักจะเบา แต่ว่าหัวนี้ยังเต็มๆอยู่ค่ะ เนี่ย นี่คือหัวพันธุ์กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะ เนี่ย ของครัวมุมสบายเนี่ยค่ะ มันพร้อมจะเกิดแล้ว มันเริ่มแทงหน่อแล้ว เริ่มแตกตา มันเริ่มแตก แตกตาเลยค่ะ มันเริ่มสิเป็นดอก มันเริ่มสิออก ออกหน่อแล้วเนาะค่ะ เนี่ย ถ่ายคลิปตอนกลางคืนด้วยค่ะ เลยได้ใส่แสง แสงไอ้นั่นซอย ก็เลยบ่ค่อยชัดปานใด ใครสนใจนะคะ ใครสนใจอยากปลูกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง เป็นรายได้เสริม ติดต่อได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ใครสนใจ การปลูก บางคนปลูก เอ้า หัวจังสิ ปลูกจังใดนะคะ การปลูกแบบนี้ ถ้าไอหัวนี่ อันนี้หัวน้อยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้ได้กอใหญ่ๆ ในปีแรกเลย ปลูกปีแรก อยากได้กอใหญ่ๆ แล้วก็เอาลงฝังทั้งหัวเลย ปลูกเหมือนปลูกขมิ้นค่ะ เหมือนขมิ้นทุกอย่าง เวลาเราปลูก เหมือนปลูกเหมือนปลูกขิงปลูกขมิ้นค่ะ ถ้าอยากได้กอใหญ่ในปีแรกเราลงทั้งหัวเลย แต่ถ้าเราอยากได้ปริมาณมากๆ ตัวนี้สามารถหักปลูกได้ค่ะ อันนี้ นี่ แง่งนี้ หนึ่งหลุม สองหลุม สามหลุม สี่หลุม นี่ค่ะ ได้สี่กอเลยค่ะ แต่ว่าปีแรกมันก็จะกอเล็กหน่อย กระเจียวหวานนะคะ ปลูกปีแรก จะสำหรับคนที่ลงทุนเยอะๆ หมายถึงว่าปลูกในพื้นที่เยอะๆ เป็นไร่ขึ้นนะคะ บอกว่าก่อนว่าปีแรกถ้าเราจะปลูกขาย เราจะยังไม่ได้ทุนนะคะ ปีแรก แต่มันดีตรงที่ว่าเราปลูกครั้งเดียว แล้วเราสามารถ ปลูกครั้งเดียวเราสามารถ เก็บผลผลิตได้หลายปีค่ะ เราปลูกครั้งเดียวนะคะ ปลูกครั้งเดียวนี่เราสามารถเก็บ เก็บผลผลิตได้ตลอด นอกจากเราสิขุดหัว หรือว่าเอาดินมาถมกอมันนะคะ ถ้าถม ถมบางๆเนี่ยมันก็ยังสามารถขึ้นได้ แต่ถ้าถมหนาก็คือหมดสิทธิ์ค่ะ เนี่ย ปีที่สองคือจังครัวมุมสบายปลูกอยู่ประมาณ ปลูกประมาณสามไร่ สามไร่ ครัวมุมสบายได้ ปีแรก รายได้ขายได้ประมาณสามหมื่นกว่าบาทค่ะ ปีแรกเลยเด้อค่ะ ปีที่สองได้ประมาณเจ็ดหมื่นกว่า อันนี้บอก บอก บอกกักเลยเนาะค่ะ ปีนี้น่า น่าจะได้ถึงแสนนะคะ เราก็ได้จะได้ทุนอยู่ตั้งแต่ปีที่สอง กำไรปีที่สอง ปีที่สองก็ได้กำไรแล้ว นี่คือหัวกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะ สนใจทักมาได้นะคะ ของเฮาขุดจากสวนของเฮาเองค่ะ เนี่ยค่ะ หัวงามๆเลยค่ะ น้ำหนักเบา เดี๋ยวไปเบิ่งสวนกระเจียวหวานของครัวมุมสบายกันเนาะค่ะ ช่วงนี้ เริ่มเก็บดอกดินแล้วค่ะ เริ่มเก็บดอกดิน แต่ว่าก็ใกล้สิเบิดแล้วค่ะ แต่ดอกดินขายในปีที่สามนี่ก็ได้เงินเป็นหมื่นละค่ะ ประมาณสองอาทิตย์ เก็บสองอาทิตย์ช่วงนี้มันอยากเริ่มสิเบิดแล้วค่ะ ต้นใหญ่มันเริ่มขึ้นแล้ว ก็ถือว่าโอเคค่ะ ขายได้มื้อละประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพันค่ะ โอเคอยู่ค่ะ รายได้สำหรับกระเจียวหวาน สำหรับคนที่จะปลูก เอ่อ ปลูกไว้ข้างรั้วไว้ถ้าเก็บกิน ก็บ่มีปัญหาค่ะ ทักมาได้ค่ะ ราคากันเองค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งสวนกระเจียวหวานกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับกระเจียวที่ปลูกปีสองปีที่สามเนาะค่ะ ปีที่สองที่สาม พอเฮา พอมันเข้าหน้าฝน เข้าหน้าฝนแล้ว มันสิมีดอกขึ้นก่อนค่ะ แบบนี้ค่ะ มันสิมีดอกขึ้นก่อน และพร้อมกับหน่อต้นมันค่ะ สิขึ้นมาพร้อมๆกันเลย เนี่ยค่ะ นี่ ดอกกระเจียวค่ะ นี่ค่ะ แต่ละกอสิขึ้นมา ปีที่สองก็บ่ขึ้นหลายปานใดค่ะ ปีที่สอง ปีที่สามที่สี่สิขึ้นหลายขึ้นเรื่อยๆค่ะ สิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนของครัวมุมสบายนี่ นี่ค่ะ เข้าปีที่สามแล้วค่ะ พอเข้าปีที่สามสิเริ่มให้ดอก ให้ดอก ดอกดินเขาเอิ้นดอกดินค่ะ เริ่มให้ดอกหลาย แต่ว่าช่วงที่ครัวมุมสบายถ่ายคลิปนี่ค่ะ ดอกมันสิเริ่มเบิดแล้วค่ะ มันสิมีต้นใหญ่ขึ้นมาแทนค่ะ นี่ สิมีเริ่มมีต้นใหญ่ขึ้นมาแทน เสียดายตอนที่มันดอกหลายๆเนาะค่ะ กอละห้าดอกหกดอก บ่ได้ทำคลิปค่ะ ฟ้าวแต่เก็บ ย่านแต่เก็บบ่ทัน ก็ฟ้าว กระเจียวดอกดินเนี่ย ดอกดินของกระเจียว ใน ไอ้ช่วงที่เราสิเก็บเนี่ยค่ะ ช่วงที่เราเก็บ สิมีอยู่ประมาณสองอาทิตย์ สองอาทิตย์กว่าๆค่ะ เต็มที่ แค่นี้ค่ะ สิบ่หลาย บ่คืออันที่มันเกิดจากต้นนะคะ เนี่ย สิเกิด สิมี สิได้เก็บบ่โดนค่ะ เก็บแป๊บเดียว มันก็สิเบิด แล้วก็ต้นใหญ่ก็สิขึ้นมาแทน ต้นใหญ่ก็ขึ้นมาแทน ขึ้นมาแทนแล้วก็ เฮาก็ถ่าเก็บดอกจากต้นมันค่ะ นี่ค่ะ เสียดาย เสียดายแต่ว่าช่วงที่มันออกหลายๆ เก็บบ่หวาดบ่ไหวอะค่ะ บ่ได้ทำคลิป ฟ้าวแต่นำดอกกระเจียวก็เก็บเก็บเก็บ ช่วงนี้มันเริ่มสิเบิดแล้วค่ะ เริ่มสิเบิดแหละ ต้นมันก็เริ่มใหญ่ หลายคนก็สิถามว่า คุ้มฟางสำคัญบ่แปลงกระเจียวเฮา ของครัวมุมสบายสิคุ้มฟางทุกปีเด้อค่ะ คุ้มความไอ้คุ้มฟางนี่สิสำคัญบ่ สำหรับครัวมุมสบายว่าสำคัญค่ะ เพราะว่า คุ้มฟาง คุ้มหญ้าได้ แล้วก็เฮ็ดให้ดอก ดอก ดอกดินที่มันเกิดขึ้นมานี่ค่ะ ยาวขึ้น ยามเฮาเก็บนะคะ เฮาดึง เฮาสิดึงได้ยาวขึ้น ถ้า บ่คุม ถ้าบ่คุม ดอกมันสิสั่นค่ะ ดอกมันสิสั่น อัน นี่ของเฮาเก็บมาหลายแล้ว มาสิเบิดแล้วนะคะ มันก็สิเริ่ม ปีที่สามนี่หลายค่ะ ต้นมัน แล้วดอกมันที่สิ ที่รุ่นต่อไปเนาะค่ะ ประมาณปลายเดือนถึงต้นเดือนหน้า ต้นเดือนหน้านี่เฮาก็สิเริ่มได้เก็บดอกแล้วค่ะ ดอกมันสิคือออกจากนี่ค่ะ ดอกมันสิออกจากกลางต้นเลยค่ะ ทุกหนอมีดอกค่ะ กอมันก็สิใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง ดอกที่ได้คุ้มฟางเนาะค่ะ ดอกที่ได้คุ้มฟาง มันสิ ยามเฮาดึง มันสิยาวค่ะ มันสิได้ดอกยาวขึ้น เดี๋ยวไปเบิ่งนะคะว่า มันสิได้ยาวส่ำใด เนี่ยคือจังดอกนี่ค่ะ อันนี้เขาคุมฟาง อันนี้ดอกน้อยเด้อค่ะบ่ได้ดอกใหญ่ เนี่ยค่ะ เขาสิดึงได้ยาวค่ะ สิดึงได้ดอกยาว ผิดกับดอกที่ เฮาบ่ได้คุมฟางเดี๋ยวไปเบิ่งค่ะ แปลงเก่าของครัวมุมสบาย แปลงเก่าที่เฮาลื้อ ที่เฮาลื้อออกเนาะค่ะ เนี่ย ที่เฮาลื้อ ขุดหัวขุดหัวขาย ที่เฮาขุดหัวออก มันสิได้ดอกสั้นค่ะ ดอกมันสิบ่ยาวเห็นไหมคะนี่ดอกนี้ ได้แค่นี้ค่ะ ดึงขึ้นมาสุดเลยค่ะ ได้แค่นี้ บ่ได้ยาวกว่านี้ค่ะ มาเบิ่งอีกนี่ค่ะ นะคะได้แค่นี้ สั้นนิดเดียว สิบ่ได้ยาว แปลงนี้คือเป็นแปลงเก่าค่ะ เป็นแปลงเก่าที่เฮาลื้อ เฮาขุดหัวนะคะเฮาขุดหัวขาย แต่ว่า มันเหลือขุดบ่เบิดก็เลย บ่ได้อันนั่นเนี่ยค่ะ ยามดึง สิได้สั้นๆแค่นี้ค่ะ สิบ่ได้ยาว อันนี้คือแปะอัน ขึ้นมาถึงเงา อันนี้คือ แปลงที่บ่ได้คุมฟางเนาะค่ะ แต่บางคนก็ สิคุม ไอ้แกบ แต่ครัวมุมสบายว่า แกบ บ่ได้อัน บ่ดีคือบ่ดีคือฟาง แกบสิบ่ดีคือฟางครัวมุมสบายสิบ่สิบ่ใส่แกบค่ะ มาเบิ่ง ที่ อันนี้ที่คุมฟางเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สิได้ยาวกว่ากันค่ะ ส่วนกระเจียวคุ้มครัวมุมสบายค่ะ เข้ามาเบิ่งดอกที่มันเกิดจากต้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ดอกที่มันเกิดจากต้นมันสิขึ้นจากกลางต้นอย่างซี่เลยค่ะ อันนี้คือใบมัน เห็นไหมคะ ได้สองพอเขามีใบสองสามใบแล้วเขาก็สิเริ่มมีดอกแท่งขึ้นมาค่ะแท่งขึ้นมาจากต้นมัน นี่คือกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งแล้วทีนี้ไอ พวกนี้ มันสิแตกหนอออกไปเรื่อยๆค่ะ กระเจียวหวานนี่ค่ะหน่อมันสิแตกออกไปเรื่อยๆเฮาดึงเฮาถอนดอกมันไปแล้วก็สิมีหน่อใหม่แตกขึ้นมา แตกขึ้นมาแล้วก็ให้ดอกไปเรื่อยๆเขาสิบ่เบิดง่ายค่ะ เขาสิ เบิด ดอกเขาสิเริ่มเบิดที่เฮาสิบ่ได้เก็บผลผลิตไป จนถึงประมาณกันยาค่ะ ปีที่แล้วครัวมุมสบายเก็บไปจนถึงสิ้นเดือนกันยาค่ะ เก็บขายไปเรื่อยๆค่ะตั้งแต่ช่วงปลายเมษาจนถึง สิ้นเดือนกันยา ประมาณห้าเดือนค่ะ ที่ กระเจียวหวานให้ผลผลิต นะคะ ครัวมุมสบายปลูกกระเจียวหวาน แล้วในแปลงกระเจียวหวาน สิมีพวกไม้ผลปลูกสลับกันไปนำค่ะ หลายคนอยากเอาแบบอย่างก็ได้เด้อค่ะ เนี่ยคือจังนี่ แปลงกระเจียวนะคะแปลงกระเจียว แปลงกระเจียว แล้วก็ ลิ้นจี ลิ้นจี ทางนั้นมะยงชิด มะเขียบน้อยนา ปลูกได้ค่ะ รอเฮาปลูกเฮาปลูกกระเจียวหวานแล้วก็ปลูกนี่ไม้ผลสลับรอมือที่ไม้ผลสิได้ผลนะคะที่สิให้ผลผลิต กระเจียวหวานเฮาก็เก็บได้ขายได้ทุกปีทุกปี แล้ว ของครัวมุมสบายมีกล้วยนำปลูกกล้วยแต่บ่แนะนำให้ปลูกเด้อค่ะอันนี้ทดลอง ทดลองแล้วปลูกกล้วยรู้สึกสิ บ่ work ค่ะเพราะว่ามันสิคุม มันสิคุมต้นกระเจียวเฮาเฮ็ดให้ได้ผลผลิตบ่เต็มที่ค่ะ บ่คือพวกไอ้ ไม้ผลนะคะนี่คือจังลิ้นจี ลิ้นจี สิมีหน่อไอ้แปลงไอ้หัวกระเจียวกอกระเจียวอยู่ทางใต้เขาเนาะค่ะเดี๋ยวปีหน้าครัวมุมสบายสิขุดออกค่ะ สิขุดหัวขาย เข้าปีที่สี่คือจังแบบนี้ค่ะ มันเริ่มไอ้นั่นแล้วต้นไม้ต้นไม้มันเริ่มคุมเนาะค่ะต้นลิ้นจี่เริ่มคุมครัวมุมสบายก็สิขุดออก ขุดออก ขายหัวค่ะ ขายหัวกับ เหลือไว้ เหลือไว้พวกทั้งนี้ค่ะ เหลือไว้ เพราะว่า ไม้ผลพวกนี้กว่ามันสิใหญ่คุ้มหากันได้ก็เป็นสิบสิบปีเนาะค่ะเฮาก็ เก็บกระเจียวขายไปได้เรื่อยๆก็ดูแล คุ้มฟางจังซี่แหละค่ะพอ เดือนกุมภามาเฮาก็ กุมภามีนาเมษาประมาณต้นเดือนเมษาเฮาก็เริ่มคุ้มฟาง เฮาก็เริ่มคุ้มฟางมันละค่ะ กระเจียวหวาน ปลูกได้ทุกดินทุกพื้นที่เด้อค่ะ ดินทุกสภาพปลูกได้ ทางนี้มัน พื้นที่ต่ำน้ำไหลลงมามันสิ เป็นต้นหลายแล้วค่ะทางนี้ต้นมันเริ่มใหญ่ละ ครัวมุมสบายปลูก ปลูกที่ค่ะ ถือว่าที่ ประมาณห้าสิบเซน ปลูกห้าสิบเซนห่างกันแล้วแต่ละแต่ละกอพอปีที่สามมันเริ่มล่ามหากันแล้วค่ะ เริ่มล่ามหากัน เป็นนั่นแล้ว อันนี้ เพิ่งเริ่มนะคะ เพิ่งเริ่มใหม่ๆ เพิ่งเริ่ม มันเพิ่งเริ่มขึ้น แต่อีกประมาณสองเดือน เดี๋ยวครัวมุมสบายสิมาอัปเดตในเบิ่งที่หนึ่ง อีกประมาณสองเดือน สิหาหมองเหยียบบ่ได้เลยค่ะ มันสิขึ้นเต็มเลย นี่คือสวนกระเจียวครัวมุมสบายเด้อค่ะ สำหรับหัวพันธุ์ที่ผู้ใดสนใจนะคะ ยังมีขาย ช่วงนี้ยังปลูกได้ค่ะ ปลูกเดือนพฤษภายังปลูกได้ ปลูกไปจนถึงเดือน มิถุนาได้ค่ะ ถ้าปลูกประมาณเดือนกว่าๆค่ะ เดือนที่สอง เริ่มประมาณสี่สิบห้ามื้อ มันก็สิเริ่มให้ผลผลิต เริ่มให้ดอก เป็น อีหยังที่แบบน่าสนใจค่ะ ครัวมุมสบายกะ เริ่มทดลองจากแปลง เล็กๆน้อยๆก่อนเนาะค่ะ แปลงน้อยก่อน ปีหนึ่งทดลองปลูก เบิ่งมัน ว่าเราต้องดูแลจั่งใด ก็ลองผิดลองถูกอยู่ปีหนึ่งนะคะ พอต่อมาก็เลย มา ปลูกจริง พื้นที่เกือบสามไร่ค่ะ ที่ปลูกกระเจียวแล้วก็เอาไม้ผลลง ตามนี้ค่ะ มีเบิด ครัวมุมสบายอยากปลูกหยังก็ปลูก อันนี้มะขามค่ะ มะขามฟักใหญ่ค่ะ มะขามส้ม เพิ่งลงปีที่แล้วค่ะ อันนี้ปีเดียว เนี่ย ต้นมะขาม มะขามยักษ์ค่ะ มะขามส้มยักษ์ อีกประมาณสองเดือน ขึ้นหนาเต็มเบิดเลยล่ะค่ะ แต่ช่วงนี้ผลผลิตดอกดินของมันก็เริ่ม ก็สิเริ่มซ่า เริ่มให้ดอกหน่อยเนาะค่ะ เริ่มให้ดอกหน่อย แต่อีกประมาณปลายเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้า ก็สิเริ่ม มันก็สิเริ่มออกดอก ดอกสิเริ่มออกจากต้นมันนะคะ ก็สิเริ่มให้ผลผลิตรุ่นนั่นอีก จากนั้นเขาก็ยาวไปถึงกันยา นี่ค่ะ ดอกที่เขาเกิดจากต้น เขาเริ่มออกใบได้ประมาณสามใบถึงสี่ใบ เขาก็สิเริ่มมีดอก มีดอกขึ้นกลางต้นอย่างซี่แหละค่ะ ออกจากกลางต้น นอกกระเจียวทุกนอ สิมีดอกแบบนี้เบิดค่ะ สำหรับคนคนที่มักดอกกระเจียวเนาะค่ะ สามารถ โทรมาสอบถาม หรือว่าขอคำแนะนำได้เด้อค่ะ เดี๋ยวครัวมุมสบายสิให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยว รอบหน้าครัวมุมสบายสิพามาอัปเดต ต้นกระเจียวดอกกระเจียวใหม่ค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่ รับชมนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณที่รับชมที่ให้กำลังใจมาตลอด ขอบคุณค่ะมื้อนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ